อ้าว
ชาววันศุกร์นะครับชาววันศุกร์มาพิมพ์ได้เลย
วันศุกร์ครับวันศุกร์อธิษฐานจิตมาเลยครับ
ทั้ง Facebook ทั้งช่อง YouTube นะคะมาพิมพ์กันได้เลย
นะครับวันศุกร์นะครับตั้งแต่เที่ยงคืนวันพฤหัสไปจนถึง เที่ยงคืนวันศุกร์เป็นคนวันศุกร์นะครับ
โอเค
ส่วนคนที่เกิดหลังเที่ยงคืนวันศุกร์จะเป็นคนวันเสาร์
โอเคนะครับให้ใช้จิตให้สิ่งนั้นเป็นการ
นะครับ เริ่มได้เลย
ตั้งเป้าไว้นะครับ
ครับ
โอเคโอ้คนเข้ามาพันกว่าเลยอาจารย์ 1,300
คนเข้ามาดู 1,300แล้วฮะนะครับ
โอเคตั้งจิตนะครับสื่อมาที่มือผม
ครับ นะอย่าลืมกด Subscribe นะครับรายการของเราจะออกรายการไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าทั้งสองคนมีความวุ่นวายกับตารางเวลาเหลือเกิน
ใช่ตารางเวลาเพราะอาจารย์ก็ตารางแน่นผมก็ตารางแน่น
นะฮะ ครับ10 ใบนะครับสำหรับพื้นดวงนะครับสำหรับพื้นดวงคนเกิดวันศุกร์คนที่เกิดตั้งแต่เที่ยงคืนวันพฤหัสไปจนถึงเที่ยงคืนวันศุกร์นะครับอธิษฐานจิตมาพร้อมกันแล้วตั้งคำถามมาเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงจะดีเหมือนวันพฤหัสไหมนะครับเดี๋ยวเรารู้กัน นี่
ยังมีไพ่ใบนี้
นะ ยังโอเคอยู่นะ
ยังโอเคอยู่
แม่ อันนี้จะหลีกเลี่ยงเรื่องความรักไม่ได้แล้วนะฮะ
มันมาครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะต้องพูดเลย
โอเคนะครับ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ตั้งใจฟังเลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณ
ชาววันศุกร์นะเรื่องคนนี้เป็นเรื่องของคุณชาววันศุกร์พิมพ์คำถามมาได้เลยนะครับจะได้มาร่วมสนุกกันนะครับ
นะ แฟนทีมงานครับช่วยหาคำถามวันศุกร์ไว้เลยนะครับที่มีอยู่
โอเคมา
นะคนเข้ามาเยอะมากเลยเขียนเข้ามาเยอะมากนะครับ
โอเคดีครับจะได้มาสนุกกันเพราะว่าการที่เราคุณจะได้ถามคำถามในสิ่งที่คุณอยากจะทราบด้วยเช่นกัน
นี่นะฮะยังไม่มานะครับวันศุกร์ แต่ผมเห็นมานะมีคนวันศุกร์มาอะไร
หวยลาวครับ
หวยลาวนั้นบอกไปแล้วนะครับบอกไปแล้วช่วงนี้ย่ำแย่ขอวิธีแก้ค่ะ
ย่ำแย่ขอวิธีแก้เอา ง่ายๆนะครับเป็นคำถามที่พื้นฐานเอาง่ายๆนะเวลาที่คุณตกต่ำตกอับอับจนหรือมีปัญหาโดนโกงชีวิตแย่นะครับ สิ่งที่ผมจะบอกลูกดวงทุกคนง่ายที่สุดเลย
ครับ
คุณเคยทำพิธีล้างเท้าขอขมากรรมขออโหสิกรรมขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ไหม พระอรหันต์ในบ้านนี่คือสำคัญที่สุด
ครับ
ก่อนที่คุณจะออกไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างอื่นที่คุณที่จะไปตั้งใจไหว้อะคุณน่ะได้ไหว้ในสิ่งนี้ก่อนเพราะว่าอะไรอาจารย์ครับเคยได้ยินคำโบราณไหมเวลาตอนที่เราฝันว่าเจอผีหรือเจออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเราได้พูดว่าพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย
เราจะ
ผีก็จะหายไป
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะพ่อกับแม่คือพระอรหันต์ในบ้านหรือคนที่โดนทำของใส่ ไม่จะต้องครูบาอาจารย์อะไรหรอกผ้าถุงแม่นี่แหละพ่อกับแม่นี่แหละที่จะเป็นคนช่วยเอาของออกให้ดึงจิตวิญญาณออกและกลับมาให้
ครับ อ๋อ
ให้คุณไปทำนะครับง่ายๆเลยว่าชีวิตคุณตกต่ำย่ำแย่นะขอขมากรรมขออโหสิกรรมกับพ่อกับแม่โดยการที่ล้างเท้า
ครับ
เดี๋ยวผมแชร์ให้ในเทปนี้เลย
นะครับ
ไปซื้อธูปเทียนแพมานะครับธูปเทียนแพมาที่ใช้ขอขมากรรมนะครับซองเงินก็เท่าไหร่แล้วก็ได้ไม่ต้องไปซีเรียส
ครับ โอ้ทำบุญกับพ่อแม่นะครับเต็มที่ไปเลยนะเต็มที่ไปเลย
Whatever นะครับผมจะบอกเสมอว่าการทำบุญไม่จำเป็นจะต้องเยอะ
ครับ
แค่บาทเดียวคุณก็ทำด้วยความตั้งใจและคุณไม่เดือดร้อนคุณจะได้บุญแต่ถ้าคุณทำแล้วคุณเดือดร้อนคุณไม่มีความสุขคุณไม่ได้บุญเลย
อ๋อ
นะครับ ให้เอาน้ำอุ่นนะครับมาล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่
ครับ
มีธูปเทียนแพซองเงินพวงมาลัยนะครับแล้วใส่พานแล้วก็ตั้งจิตแล้วก็พูดว่ากราบลูกขอขมากรรมกับพ่อกับแม่
ครับ
ลูกเคยทำให้พ่อให้แม่เสียใจด้วยความตั้งใจก็ดีหรือด้วยความไม่ตั้งใจก็ดีลูกขอขมากรรมขออโหสิกรรมกับพ่อกับแม่ด้วยพานนี้ พอพูดจบปั๊บพ่อกับแม่ก็จะพูดว่าอโหสิกรรมให้ลูกนะขอให้ลูกเจริญก้าวหน้าทำอะไรสำเร็จชีวิตตกอับชีวิตย่ำแย่ก็ขอให้เจริญขึ้น พอพ่อกับแม่พูดเสร็จปั๊บ ก้มหัวไปที่เท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เราล้างนะเอาเท้าคุณพ่อคุณแม่นี่แหละมาเหยียบที่หัวเลย อะไรที่มันติดขัดอะไรที่ดวงซวยชีวิตแย่ พ่อกับแม่นี่แหละที่จะเป็นคนช่วยอวยพรให้เราได้สำเร็จ
อื
แล้วเอาน้ำที่ล้างเท้านะครับให้เอามาอาบนะอาจารย์
ม ครับ
ล้างตั้งแต่หัวจรดเท้าอาบน้ำสระผมใหม่เลย
ครับ
อะไรที่แย่ๆอะไรที่ติดขัดมันจะดีขึ้นทันตาเห็น นะครับ
นะฮะ
แล้วอย่าลืมนะพูดเลยว่าเอาหยิบซองเงินนี้แล้วให้พ่อให้กับพ่อกับแม่ลูกขอเอาเงินนี้ขอซื้อชีวิตใหม่ขอเริ่มต้นใหม่
อ่า
นะและนอกจากคำพูดเนี่ยคำพูดว่าลูกขอขมากรรมขออโหสิกรรมกับพ่อกับแม่ลูกเคยทำให้พ่อให้แม่เสียใจก็ดีหรือด้วยความไม่ตั้งใจก็ดีเนี่ยเป็นคำพูดของลูกชายที่พูดตอนบวช ถ้าใครเป็นลูกสาวก็ไม่มีโอกาสได้บวชได้พูดอย่างเป็นทางการ
อืม อ๋อเขาไม่ได้พูดเนาะอ่า
มันเป็นโอกาสอันดีในการที่คุณจะได้พูดกับพ่อกับแม่ไม่ต้องเขินอายนะบางครั้งนะทำไมคุณทำอะไรติดขัดจะสำเร็จก็ ไม่สุด
ครับ
จะได้มันก็ไม่ดี
ครับ
เพราะบางครั้งคุณมีปัญหากับพ่อกับแม่
อืม
พ่อกับแม่นะผมจะบอกลูกๆทุกคนเสมอว่าต่อให้เขาเป็นโจรต่อให้เขาเป็นคนไม่ดีต่อให้เขาเป็นคนที่ไม่เลี้ยงเรามาเลยเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นพ่อกับแม่
เป็นผู้ให้กำเนิด
ที่เป็นผู้ให้กำเนิด
อืม
คุณไม่ต้องไปสนใจมันเป็นวิบากกรรมของพ่อกับแม่ที่เขาต้องเจอกันในลักษณะนั้น
ครับ
แต่คุณเป็นลูกมันคือสิ่งที่ไม่สามารถจะตัดขาดกันได้
อ่านี่คือ
นะครับเมื่อกี้ผมได้แจ้งมาแล้วนะโอเคได้บอกกันกับทุกคนนะครับเป็นเทคนิคดีๆอีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่ทำง่ายๆและช่วยให้ชีวิตทุกคนได้ดีขึ้นในช่วงสภาวะวิกฤตแบบนี้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อละกัน
อันนี้ดีมากเลยนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำโดยไม่มีความเสียหายเลยครับ
ถูกต้องครับ
เพราะอย่างน้อยที่สุดตอนที่คุณทำเนี่ยพ่อแม่คุณก็ปลื้มใจครับ
ถูกต้องครับ
นะครับผมเล่าเรื่องหนึ่งให้อาจารย์ฟัง ลูกสาวผมเนี่ยนะครับจะไปสอบแข่งขันจะไปสอบอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
เขาจะบน นะเขาจะบนแต่เขาไม่ได้บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อื่นนะเขาบนกับพ่อกับแม่ครับ
ครับ
ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดงานนี้สำเร็จ น้องเกสจะพาคุณแม่ไปกินข้าว แล้วงานสำเร็จทุกงานเลยนะครับยอดขายดีทุกเดือนฮะนะครับบนแม่นี่แหละครับนะไม่ต้องไปบนที่อื่นเลย
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นะครับดังนั้นคนที่กตัญญูเนี่ย
ไม่มีทางตกอับ
รับรองได้ไม่มีทางตกอับ
ผมบอกเลยว่าความกตัญญูจะทำให้คุณทำอะไรก็จะสำเร็จ
นะครับ
คุณอย่าลืมคนข้างหลังเพียงแค่นั้นแหละ คุณที่บอกว่าคุณติดขัดคุณลองมองย้อนไปว่าเราไม่รู้หรอกว่าตอนเด็กๆตั้งแต่เล็กจนโตเราเคยทำให้พ่อให้แม่ต้องทุกข์ใจเสียใจยังไงบ้าง ถ้าเรามีโอกาสได้ทำ
ก็ดีแล้ว
มันจะดีแล้วหรือใครที่ทำจงทำต่อไปซึ่งมันดีอยู่แล้วความกตัญญูจะไม่ทำให้คุณต้องหกล้มหรือคุณล้มก็จะมีคนคอยช่วย
นั่นเลยนะครับอ้าวตอนนี้เรากลับมาไม่งั้นเดี๋ยวคนวันศุกร์จะใจเสีย
นะครับโอเคเดี๋ยวจะใจเสียโอเค
เดี๋ยวใจเสียไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะครับคนดวงคุณโอเคเลยนะ
ไม่ได้เลวร้าย นะครับโอเคหวังว่าคุณทาง Facebook ก็คงได้คำตอบนะครับ
ครับวิธีการแก้นะ
ทางทีมงานได้แจ้งไปโอเคมาทีนี้เราก็มาดูกัน สิ่งที่ผมที่อยากจะพูดชาววันศุกร์ช่วงนี้อาจจะห้อยหัวคิดนะ
อ๋อ
คิดไม่ตกกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มยิ่งแย่หรือบางคนอาจจะเป็นซึมเศร้าได้เพราะไพ่ใบนี้พูดกับสภาวะการซึมเศร้าได้
ไพ่ใบนี้บอกอีกอย่างหนึ่งให้คิดนอกกรอบนะอย่าไปคิดในสิ่งที่เคยคิด
ถูกต้อง
เพราะมันจะไม่สำเร็จหรอกครับต้องคิดใหม่
ช่วงนี้นะครับสำหรับชาววันศุกร์บางคนอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าอาจจะคิดหนักใจไม่ต้องค่อยๆคิดหาที่ปรึกษาหาที่ระบาย
ครับ ครับ
ทุกคนยินดีที่จะรับฟังนะครับบางครั้งกับการที่คุณคิดเพียงแค่คนเดียวอ่ะมันอาจจะทำให้คุณแบบทุกข์อ่ะหาคำตอบไม่ได้บางครั้งการที่คิดเราคนเดียวเราถามคำถามตัวเองแล้วเราตอบเองอ่ะบางครั้งคำตอบนั้นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องได้
ครับ ถ้าคิดไม่ออกจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับให้ติดต่อมาที่ Dr.Thames Tarot Card เดี๋ยวมาคิดกันในรายการเลยนะครับมาคิดกันในรายการเลย
ถูกต้องครับอาจารย์ไทยอีก ถ้าทุกข์ใจหนักใจนะครับแล้วก็มาดูกันได้นะครับผม
ครับ รับรองได้ Dr.Thames เนี่ยจะเป็นที่ปรึกษาเรื่องนี้ได้อย่างดีครับครับผม
คือเราถ้าสามารถช่วยได้ผมจะยินดีมากๆเลยนะครับ
นะครับ
แล้วก็ไพ่ใบนี้นะครับ Seven of Cups อย่างที่ทราบชาววันศุกร์นะช่วงนี้เหมือนต้องคิดหลายเรื่องมาก
ครับ
สากกระเบือยันเรือรบหรือทำงานไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนอันนี้ก็รีบอันนี้ก็พร้อมอันนี้ก็ต้องลุยอันนี้ก็ต้องเพียบเลย
ก็มันห้อยหัวคิดอ่ะ
ทุกอย่างนะครับคุณต้องทำหลายๆอย่างหลายๆหลายๆสิ่งมาก
นะครับ
นะครับแล้วก็เหมือนคุณมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือเดินทางไปต่างประเทศ
อ๋อ ครับ
ใช้คำนี้เลยเหมือนคุณกำลังคิดโปรเจกต์ใหม่หรือทำอะไรอะไรใหม่นะครับ
ฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมบอกเลยไม่ว่าผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคุณก็เหนื่อยเหมือนเดิม
ครับ
นะครับ
อย่าไปกังวลเรื่องความเหนื่อยเพราะความเหนื่อยจะเป็นเรื่องปกติของตัวคุณ
ถูกต้องการงานการเงินช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยโดยเฉพาะผู้หญิงชาววันศุกร์เหนื่อยยิ่งกว่าผู้ชายมากกว่า2เท่า
อ๋อ ครับแต่ผู้ชายก็ไม่ใช่เหนื่อยน้อยนะฮะก็ยังเหนื่อยด้วยนะครับไม่ต่าง
ไม่ต่างไม่ต่าง มาดูตำแหน่งของคนรักนะครับไพ่พระสังฆราชขึ้น
นะครับ โอ้โห
ใช้คำนี้นะเหมือนทำตัวเป็นโสดโสดยาวนานหรือแต่งงานช้า
ครับ
ชาววันศุกร์นะช่วงเดือนนี้ ถ้าคุณจะแต่งงานผมคิดว่าคุณก็ยังคิดอยู่
ยังไม่ใช่เวลาแต่งงานละ
ยังไม่ใช่ว่าเพราะไพ่พระสังฆราชเหมือนปรง
ครับ
ถ้าใครเป็นโสดโสดยาวนานแต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วเหมือนคุณแบบรำคาญอะ
ก็อยู่คนเดียวน่ะ
อยากอยู่คนเดียวช่วงเนี้ยฉันแบบอยากไม่ต้องมาอะไรกับฉันเยอะนะครับช่วงนี้นะ
นะครับ พี่เบิร์ดครับพี่เบิร์ดอยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะฮะครับผม
ประมาณนั้นนะครับแต่ช่วงปัญหานะคุณจะเจอสภาวะที่แบบว่าเหมือนฝืนความรู้สึกในเรื่องบางเรื่องเช่นว่าคุณต้องทำงานหรือทำโปรเจกต์หรือทำอะไรบางอย่างที่คุณแบบรู้สึกว่าไม่
อ๋อ
happy อ่ะ
อ่า
ไม่ค่อยแฟร์อ่ะแต่คุณก็ต้องทำอ่ะนึกออกไหมเวลาถ้าคุณคือไปทำงานโอ้ไม่อยากทำงานชิ้นนี้เลยอ่ะ
อ่า เจ้านายถามว่าไม่แฟร์เรื่องไง
ไม่แฟร์แล้วยังไงจะทำไหมจะต้องทำ
จะทำไหม ก็ต้องทำอยู่ดี
เพราะว่ามันถึงฝืนความรู้สึกแต่ก็ทำอะไรก็ไม่ได้
ครับ
ใช้คำนี้
นะฮะทำต่อไปครับท่านผู้ชมครับท้อถอยไม่เกิดประโยชน์ครับลุยอย่างเดียวถึงเกิดประโยชน์
ปัญหานะครับ จะเกิดจากการที่วางแผน
ฮะ
นะปัญหาเกิดจากการที่วางแผนหมายถึงว่าการแก้ไขปัญหานั้นน่ะอาจจะมีผู้หญิงนะครับเป็น Queen of Wands เนี่ยเป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่งอาจจะเป็นหัวหน้าคุณหรือคนรู้จักคุณหรือคนรักคุณที่จะคอยช่วยวางแผนในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้
ครับ อ๋อ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอยู่แล้วล่ะครับ
คุณเป็นผู้หญิงคือคุณเป็นผู้วางแผนด้วยตัวคุณเอง่
นี
แล้วคุณจะทำสำเร็จสำหรับชาววันศุกร์
ครับแหมสม อิจฉาคนผู้หญิงวันศุกร์จังเลย
นะครับ
นะ
สิ่งที่คุณคิดอยู่ตอนนี้สำหรับชาววันศุกร์เรื่องราวเกี่ยวกับคนรัก
ครับ
นะครับที่คุณกำลังคิดผมไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่
คิดในทางดีไหมเนี่ยคิดทางดีไหม
ไม่รู้ว่าทางดีหรือทางทุกข์แต่คุณมีเรื่องคิดเรื่องของคนรักหรือการอยากจะมีคู่ก็เป็นได้
ครับ
ใช้คำนี้สำหรับคนโสดนะครับ
เอ๊ะ ขัดแย้งกันอย่างนี้เดี๋ยวต้องเจาะลึกซะหน่อย
เดี๋ยวเราจะต้องมาดูว่าช่วงนี้ทำไมคุณขึ้นพระสังฆราชอาจจะเบื่อหน่ายเรื่องความรักหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน
ครับ นะ
แต่วันศุกร์ไพ่ใบนี้และบังเอิญมันขึ้น
อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้
ไพ่ใบนี้นะ ถ้าพูดถึงโดยภาพรวมไพ่ใบนี้นะครับ The High Priestess ก็คือเทพเป็นผู้หญิงความหมายนี่คือแบบว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองที่คุณขออยู่
ครับ
แต่ถ้าในอีกแง่มันบังเอิญมีเรื่องของคนรัก ไพ่ใบนี้นะครับ The High Priestess นะเหมือนเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึกลับ มีเสน่ห์ลึกลับ
น่าค้นหา
น่าค้นหาจนทำให้เกิดปัญหาสภาวะรักซ้อนซ่อนชู้
อ๋อ
เพราะไพ่ใบนี้ ถ้าพูดถึงความหมายคือปลงกับเรื่องความรักจนจะต้องไปบวช
อ๋อ
ใช้คำนี้เลยนะเหมือนกับว่าคุณมีเสน่ห์อย่างอัศจรรย์ แล้วมักจะมีคนที่มีเจ้าของแล้วมาจีบหรือมาชอบ
จนต้องหนีบวชเลยเหรอ
ถ้าผู้ชายวันศุกร์นะ
ครับ
คุณมีเกณฑ์จะมีกิ๊ก หรือมีคนรักหรือมีแอบซ่อนชู้
แน่
แต่ถ้าผู้หญิงจับได้คุณมีเกณฑ์จะไปเป็นเมียน้อยเขาตอนนี้ผมพูดตามความหมายเป๊ะๆเลย
โชคดีนะดูดวงกับ Dr.Thames ไม่ต้องจับไพ่เองนะ
อาจารย์ไปไหนวันเสาร์โอเคโอเครอดครับ
<laughs> ผมเป็นวันเสาร์ผมรอด
รอด
แน่เกือบไปนะฮะ
ครับอาจารย์รอด เอาง่ายๆนะว่าความรักของคุณเนี่ยมันเด่นมากแสดงว่าชาววันศุกร์ต้องมีอะไรเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกัน
ครับ เดี๋ยวมาเจาะลึกเรื่องความรักนะคนเกิดวันศุกร์มีเรื่องไหนต้องเจาะลึกอีกนะครับอาจารย์
ความรักนะครับแล้วก็เรื่อง
ครับ เนี่ยผมสนใจตรงนี้
สิ่งที่คุณฝืนความรู้สึกมันจะผ่านพ้นไหม
มันจะผ่านพ้นไหมนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันเนี้ยครับอาจารย์
ชาววันศุกร์มีอะไรถามเพิ่มไหม
ต้องคิดอะไรเยอะมากเลย
การเงินติดขัดจะออกจากงานโดนกดเงินเดือน
อ๋ออย่างนั้นเอาการเงินเลย
เดี๋ยว งั้นเอาอย่างนี้นะกัน
เงินไม่ขึ้นเลยสักบาทเลยนะนี่
หนึ่งนะ
ครับ ครับ
เพราะเขาเครียดในเรื่องงานเดี๋ยวผมว่าดูเรื่องงานหน่อยอาจารย์
ได้
เดี๋ยวดูเรื่องงานให้กับท่านหนึ่งเพราะว่าโดนสภาวะที่กดดัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องเงินละกัน
งานเงินความรักนะฮะงานเงินความรักคำถามยอดนิยมเหมือนเดิม
อ่ะงานเงินความรัก โอเคอ่ะ
นะครับ
เอาเรื่องงานก่อน
หมด3คำถามนี้ไม่รู้จะถาม3คำถามไหนนะ
ถ้าอยากจะเจาะลึกก็ติดต่อ
นี่ Dr.Thames Tarot Card นะครับทุกช่องทางเลย
ไลน์ส่วนตัวได้
Instagram นะครับ TikTok Facebook Line นะฮะมีครบหมด
Facebook YouTube มีทุกอย่างครบติดตามได้นะคะมีดวงรายสัปดาห์อ่ะตั้งจิตนะครับ
มีครบ นะ รู้จัก Dr.Thames คำเดียวครับเข้าได้ทุกช่องทางเลย
ครับผมมาตั้งจิตไปพร้อมกันนะแล้วสื่อมาที่มือผม
นะครับอ่ะ เริ่มเลยครับคนเกิดวันศุกร์ครับวันศุกร์
ชาววันศุกร์นะครับเรื่องการงานของคุณจะเป็นยังไงสภาวะคุณอย่าเพิ่งเครียดนะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าไพ่มันจะออกมายังไง
อาจารย์วันศุกร์ก็ขอแถมอีกเรื่องได้ไหม
ได้ถามเรื่องอะไร
โชคลาภ
ได้
อ่ะงั้นคำถาม
อิจฉาชาววันพฤหัสใช่ไหมชาววันศุกร์ สาธุครับอาจารย์เนี่ยคุณดาวมาจากประเทศลาวนะโอเคยินดีครับ
<laughs> ครับ ตอนนี้กำลังเจาะลึกเรื่อง
การงาน
การงานนะครับเจาะลึกเรื่องการงาน Dr.Thames จะหยิบไพ่ขึ้นมาทั้งหมด7ใบ นะครับเอาละเรียบร้อยแล้วนะครับดูซิว่าการงานที่ถูกกดดันจะเป็นยังไง นะฮะ
การงานของคุณเนี่ยขึ้นมาแรกเลย Seven of Swords
อะไรก็กูนะฮะ
ถูกต้อง อะไรก็ครูนะครับ อะไรก็ครูแบบทุกอย่างเลยสากกระเบือยันเรือรบนะครับอะไรๆอะงานคุณก็ทำไปหนักเหนื่อยทุกอย่างครบ
ครับ น้องมะปรางเขียนไปเลยคำขวัญแล้วของเดือนของคนเกิดวันศุกร์ประจำพฤศจิกายน นะครับอะไรก็กรูนะฮะครับ
นะครับเราก็มีเรื่องอึดอัดใจนะครับไพ่อย่างเนี้ยรักซ้อนรักสามเศร้า แต่เรื่องถ้าเรื่องงานนะในโยงทำงานแล้วไม่มีความสุข
ครับ
ชาววันศุกร์ช่วงนี้นะครับสำหรับบางท่านนะทำงานแล้วทุกข์ไม่มีความสุขเลยรู้สึกเหนื่อย
ฮะ จะไปพักร้อนก็ไม่ไหวนะครับ
อะไรแล้วก็ไม่ได้แต่ใจคุณนะอยากจะหาเงิน
อ๋อ
เนี่ยคิดเรื่องการเงินที่คุณทำอยู่ก็เพราะเงินนั่นแหละ
ครับ
ทำงานนั่งตอกเงินอยู่ทำเพื่อลูกบางคนก็มีลูกพ่อไพ่เด็กขึ้น
อ๋อฮะ
หมายถึงว่าคุณต้องจำยอมต้องฝืนความรู้สึกเพื่อคนในครอบครัวนะครับอันนี้เราก็เห็นใจแต่มันเจอสภาวะที่อะไรอะไรแล้วก็เราอ่ะมันก็เหนื่อยจริงนะ
ครับ อะไรก็กูอะครับอะไรก็กูครับอันเนี้ยมันยืนยันชัดเจนเลยครับ
มันเหนื่อยมันเหนื่อย แต่ผมจะบอก คุณจะได้อะไร
ขอเรื่องดีๆหน่อยสิครับอาจารย์
มาแบบฉิวเฉียด เรื่องงานนะคิดว่าจะไม่รอดคิดว่าจะไม่ได้แต่สุดท้ายจะได้ อะไรแบบฉิวเฉียดนะ
ฉิวเฉียด
เฮ้ยแบบว่าคงไม่รอดยอดคงไม่ได้ตามเป้า ยอดคงไม่ถึงสุดท้ายเอาถึงเฉย
เอาเฮียมาเฮียมาเฮียส่งยอดมาถึงเลย
คือหมายถึงว่าเฮียคือเป็นเฮียเป็นคนนะฮะเอาเฮียมาเอาโอเค
เฮี ยมา เฮียมาเฮียมาปุ๊บส่งมาเลย
มาเป็นเซตใหญ่ให้โอเคอ่ะถึงเฉยเลย
ยอดถึงเลยนะฮะครับ
คิดว่าไม่ได้ตามเป้าเอางานแม่งได้เฉยขึ้นมาอย่างเงี้ยอ่ะโอเค
เนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงนะครับเนี่ยคนเกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
และคุณจะมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่โปรเจกต์ใหม่หรืองานใหม่นะครับหรือเดินทางไปต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องงานคุณนะครับ
ครับ
แล้วก็คำว่าต่างชาติมาอีกแล้ว แสดงว่างานคุณอะไรเกี่ยวกับต่างชาติส่งออกนำเข้าต่างชาติองค์กรต่างชาติหรือลูกน้องต่างชาติหรือต่างด้าวเกี่ยวพันทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับแสดงว่ามันไม่ได้เลวร้ายหรอกอาจารย์
โอ้ถ้าเกิดต่างชาติมาได้นี่แปลว่าเปิดประเทศของรัฐบาลลุงตู่นี่มาถูกทางแล้วนะ
ถูก ถูก ผมว่าอาจจะมีทาง success ทางด้านเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจมันอาจจะดีขึ้นก็ได้หรือคุณอาจจะแบบว่าสามารถนำเข้าส่งออกทุกอย่างสินค้ามันอาจจะเร็วขึ้น
ครับ
ใช้คำนี้
นะโลกมันเปิดแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
เอานะครับสำหรับท่านที่ดูรายการเราอยู่นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เพราะถ้าไม่กดเนี่ยตอนนี้ยอดคนดูยังน้อยเหลือเกินการร่วมสนุกในรายการเราจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอยากมันเหมือนกับเราสองคนนะครับเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆเลยครับกดไลค์กดแชร์กด
นะครับ
Subscribe ครับ
โอเคมาทีนี้เรามาเรื่องต่อไปเมื่อกี้เรื่องงานแล้ว
เรื่องงานเรื่องเงินดีครับอาจารย์นะเรื่องเงิน
อ่ะเรื่องเงินดูซิว่าชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
นะครับ วันนี้วันศุกร์นะฮะคนเกิดวันศุกร์เนี่ยเราดู4เรื่องให้เลยนะครับ 4เรื่องให้เลย
โอเคตั้งจิตนะชาววันศุกร์เป็นยังไงบ้างเรื่องเงินคุณจะดีไหมจะโอเคไหมนะ
ฮะ นะเดี๋ยวคนวันเสาร์เตรียมรอเลยนะฮะคนเกิดวันเสาร์ตั้งคำถามรอมาเลย นะครับคนเกิดวันศุกร์ใกล้จะจบแล้วครับ ตั้งจิตอธิษฐานมานะครับ Dr.Thames เลือกไพ่ไว้ครบแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับถึงแม้จะเหลืออีกแค่20วันนะแต่ก็ เพียงพอต่อการ ลิขิตชีวิตตัวเองเชิญครับ
โอเคมา ช่วงสำหรับวันศุกร์นะช่วงเดือนนี้คุณต้องแบกภาระเรื่องการเงินทุกอย่างทุกเรื่องเลย
ครับ
สภาวะทั้งเงินในบ้านนอกบ้านความรับผิดชอบเรื่องเงินทุกอย่างเรื่องการเงินเหมือนคุณแบกภาระอยู่คนเดียวนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเงินรู้สึกเราดูช้าๆเนาะไม่ว่าคุณทำธุรกิจหรือเงินที่จะเข้ามาเหมือนเรากำลังรอ
ครับ
ใช้คำนี้เลยเหมือนเรากำลังรอนะครับแล้วคุณน่ะเป็นคนคาดหวังสูงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
นี่ไง
เพราะไพ่ใบนี้ The Four of Cups เนี่ยในความหมายก็คือว่าคุณเป็นคนมีมาตรฐานสูงไม่ว่าเรื่องความรักการงานการเงินแต่สิ่งที่คุณคาดอาจจะไม่ได้ตามคาดนะเช่นคุณตั้งเป้าไว้ว่ายอดได้สัก300,000แต่คุณได้ประมาณ150,000แต่ถามว่าได้ไหมได้คุณอย่าไปหมิ่นนะว่าทำไมมันไม่ได้ตามเป้าแต่มันจะได้ดีกว่าไม่ได้เลยใช้คำนี้นะครับ
ครับ นะอย่าหวังเยอะครับอย่าหวังเยอะนะไพ่ Four of Cups เนี่ยอย่าหวังเยอะ
และจะมีผู้หญิงนะเป็น Queen The Empress จักรพรรดินีเป็นผู้หญิงเก่งหมายถึงความเป็นแม่เป็นเมียหรือแฟนแล้วก็ได้นะครับเป็นคนที่ทำธุรกิจเรื่องการหาเงินหรือหัวหน้าเป็นผู้ใหญ่ระดับสูงหรืออะไรแล้วก็ตามและเป็นผู้หญิงที่วางแผนเก่งคนคนนี้นะครับที่จะเกี่ยวพันกับชีวิตในการที่จะหาเงินได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับไป มุ่งมั่นไปหาคนคนนี้
นี่คุณผู้หญิงที่เข้ามาคุณธัญรัตน์นี่สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะแล้วก็สวัสดีค่ะมาแล้วแต่ไม่ได้บอกครับเกิดวันอะไร
วันอะไรสามารถ
ทีมมานะครับจะได้รู้นะครับจะได้รู้กัน
พิมพ์วันเกิดแล้วก็พิมพ์คำถามได้เลยนะครับ
อีกคนเดียวครับตอนนี้อาจารย์ครับ99คนอีกคนเดียว
โอเคมาแล้ว
ถึงแล้ว ดังนั้นคำสามที่4ของคนเกิดวันศุกร์ได้แล้วนะครับ
มา ได้แล้วครับทีนี้มานะคือหมายถึงว่าการเงินคุณจะโดดเด่นแต่คุณเหมือนหาเงินมาคุณต้องจ่ายออกหรือต้องให้ใคร
ครับ ครับ
เนี่ยไพ่ใบนี้อาจจะให้พ่อแม่หรือให้คนในครอบครัวนะครับแต่ยังไงคุณก็สามารถที่จะหาเงินและก็จะหาได้
อ๋อ
ใช้คำคำนี้นะครับ
หาให้ได้ก่อนครับหาให้ได้ก่อน
ฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลใจคุณหาไปเลยชาววันศุกร์ยังไงคุณเรื่องการเงินต่อให้เหนื่อยยากคุณก็จะได้แต่จะไม่ได้ตามเป้าเพียงแค่นั้น
ไม่ได้ตามเป้า
ให้คุณได้คิดนะครับว่าอาจจะไม่ได้ตามเป้าแต่ถามว่าได้ไหมได้
ได้แล้วไม่ต้องใช้เองด้วยมีคนใช้ให้ด้วย
แล้วคุณต้องให้ใครบางคนให้คุณพ่อคุณแม่ให้คนรักหรือคนในครอบครัว
ก็เลือกให้ถูกคนนะฮะเลือกให้ถูกคน
หรือให้กิ๊กไม่ใช่ครับอาจารย์
<laughs> นะครับแต่แน่นอนที่สุดไม่ต้องให้เราไม่ต้องให้เรา
นะครับอ่ะ ขอให้ทุกอย่างได้มันราบรื่นแล้วกันเนาะสำหรับชาว
นะครับ ครับขอให้คุณราบรื่นนะครับเกิดวันเสาร์ครับเกิดวันเสาร์ค่ะ
นะครับ
ตีหนึ่งของวันศุกร์คุณคือคนวันเสาร์
คือใช่ถ้าเทียบแล้วคุณคือคนของวันเสาร์นะครับ
เช่นเดียวกับผมเลยนะ เหมือนผมเลยผมเกิดวันเสาร์ดูมาตั้งนานนึกว่าเกิดวันศุกร์
เอาเหรอครับอาจารย์มา
นั่นน่ะสิครับเป็นคนวันเสาร์
ทีนี้เรามาลุยกันนะครับ
คำถามต่อไปครับอาจารย์เรื่องความรักครับ
ความรัก
เรื่องความรัก
ตั้งจิตนะความรักของชาววันศุกร์จะเป็นยังไงบ้างสื่อมาที่มือผมครับ
นะครับ
ดูซิว่าวันศุกร์
อ๋อวันศุกร์ตรงค่ะอาจารย์ได้มาจ่ายหนี้เลยค่ะโอ้
<laughs> เก็บเงินไม่อยู่เลยใช่ไหมต้องจ่ายตลอด
โห ต้องให้หนี้ไม่ใช่คนอื่นครับหนี้เป็นคนกันเองครับ <laughs> นะครับเพราะหนี้เป็นคน คือคนที่เราเอาไปทำไว้เองนะอันนั้นอย่าไปคิดมากครับ หนี้เป็นคนกันเอง ถ้าไม่ให้เขาจะเสียดอกนะฮะครับ
อ่ะมาดูกัน
ได้เรียบร้อยแล้วคนเกิดโอ้โหถามเรื่องความรักความรักมาเลยนะฮะ
เป๊ะมากอันนี้ทำใจนะอ่ะ คุณอาจจะหนักใจกังวลใจเรื่องของความรักของคุณอยู่ณ
โช คดี
ปัจจุบัน
โชคดีจังเลยที่ย้ายวันทัน
นะ เนี่ย คืออันนี้คุณนะกำลังเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกยิ่งคิดก็ยิ่งแก้ในเรื่องของปัญหาของความรัก
ครับ
ทะเลาะกับแฟนไปง้อกับแฟนแล้วก็ยังเขาก็ไม่ยังคืนเขาก็ยังไม่คืนดี
ง้อก็ไม่ยอมอีก
ง้อก็ไม่ยอมอะไรก็ไม่ได้นะครับ
ขอคืนอย่างเดียวเลย
ช่วงนี้ก็หนักใจเหมือนมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เลยนะ
ครับ
บางครั้งคุณคิดถึงขั้นนั้นเลย
ถ้าเรื่องความรักนี่อาจจะเลิกลากันได้นะใบเนี้ย
แล้วมีไพ่ใบนี้คิดเรื่องการเงินตอนนี้คุณแบบว่าเรื่องความรักบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องรองแล้วตอนนี้ฉันขอหาเงินก่อน
ครับ
ใช้คำนี้เลยสำหรับชาววันศุกร์นะเหมือนกับว่าเรื่องรักรักไม่รุ่งอ่ะฉันเอาเงินก็ได้
นะรวยก็โอเคนะรวยก็โอเค
เนี่ย ทำให้คุณลังเลใจ ลังเลใจ
อาจารย์ยกไพ่ตรงต่ำนิดนึงนะครับไพ่อาจารย์สูงไปนิดนึงครับครับ
ความลังเลใจนะครับคุณอาจจะลังเลใจคิดไม่ตกคิดทุกอย่างเลยว่าลังเลใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงมันจะได้ไหมหรือเราจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ นะครับพี่อาจารย์มีคนบอกว่าโชคดีจังย้ายวันทันเหมือนกัน
นะครับ <laughs> เช่นกันนะเดี๋ยวคุณธัญรัตน์มาแตะมือกันหน่อยนะฮะเราแตะมือกันหน่อย
แล้วมาไพ่ใบนี้ประเด็นที่สำคัญ The Devil ขึ้น ความรักโดยเฉพาะเลยไพ่ใบนี้นะรักซ้อนซ่อนสุรักซ้อนซ่อนชู้รักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าอบายมุข dark side เหล้าบุราสุรีกาเมสุมิจฉาจาราทุกอย่างครบเลย ไพ่ใบนี้นะให้ระวังนะถึงขั้นวิกฤต
อกหักเมาหัวทิ่ม
ถึงขั้นวิกฤตเลยนะครับจะเลิกลากันก็ได้อาจจะมีเมียน้อยหรือมีกิ๊กเป็นตัวเป็นตนก็ยังได้เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงว่าจะมีคนอิจฉาริษยาไม่ชอบให้เด่นเกินหน้าแต่ถ้าความรักเป็นคนเจ้าชู้
เจ้าชู้เลยเหรอ
เจ้าชู้เลย
โชคดีย้ายวันทัน
โอเคครับอาจารย์ ชาววันศุกร์นะ
ครับ
ช่วงความรักคนนี้คุณต้องใจเย็นๆ
ฮะ
ถ้าคุณรู้ว่าคุณเข้าเครือข่ายนี้คุณต้องรีบถอยเพราะว่าคนรักคุณน่ะจะลังเลละ
ครับ นะครับแล้วก็เห็นด้วยกับคุณธัญรัตน์นะครับเอาเงินดีกว่าค่ะ ไอ้คุณธัญรัตน์คุณเกิดวันเสาร์ไม่ใช่เหรอ
<laughs> แล้วทีนี้มาเรื่องความรักคุณนะ
ครับ
ที่ผมบอกว่าคุณจะต้องหนักใจกังวลใจหรือจะมีเรื่องรักซ้อนไพ่ใบนี้มันยังบอกว่าคุณยังมีทางออกผมถึงบอกว่าให้คุณต้องรีบถอย ถ้าคุณถอยได้นะแล้วคุณสามารถที่จะบริหารจัดการได้ความรักคุณก็จะกลับมาเหมือนเดิม
คุณหนิงบอกตรงมากเลยเรื่องความรักไม่เอาแล้วเอาเงินดีกว่าเพราะมีมือที่สามมา
ขึ้นอยู่กับตัวคุณ โอ้ my god ชัดเจนเลยนะครับเพราะไพ่ใบนี้คือมือที่3โดยเฉพาะ
ตรงมากเลย นะ
The Devil
ครับ
ไพ่ซาตาน นะครับ
นะครับไม่ดีก็เลิกไปครับไม่ดีก็เลิกไป
นะ
คนดียังมีอีกเยอะครับนั่งอยู่นี่หลายคน
โอเค
นะฮะโอเคครับ
อ่ะเมื่อกี้เรื่องอะไรบ้างละความรักการงานการเงิน
คำถามสุดท้ายคำถามพิเศษเพราะมีคนดูเกิน100 คน
โชคลาภอ่ะเอามา
โชคลาภเลยโชคลาภ
โชคลาภแล้วกันนะเพราะว่า
โอ้แต่ความรักมาขนาดนี้ unlucky love ไปแล้วน่าจะโชคดีเลย
ลองดูซิว่าจะโชคดีเหมือนชาววันพฤหัสหรือเปล่า
นะ อยากให้เป็นเหมือนคนวันพฤหัสอธิษฐานจิตกันมาครับผม
ชาววันศุกร์นะครับตั้งจิตมานะว่าเรื่องโชคลาภเงินทองหรือลาภลอยมีโอกาสจะได้ไหมสื่อมาที่มือผมครับ ผมจะหลับตาจับนะครับ
ตั้งจิตหลับส่งมาเลยนะครับ เรื่องโชคลาภนะครับนะฮะขอให้ดีเหมือนคนวันพฤหัส นะแต่ถ้าเกิดไม่ดียังไงให้มาหาอาจารย์เทมนะฮะ เพราะเขาเกิดวันพฤหัสครับ Dr.Thames เลือกไพ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมเรียก Dr.Thames นี่คือด็อกเตอร์จริงๆนะฮะจบปริญญาเอกมาจริงๆนะ
อาจารย์
ฮะ ฮันนะ ฮันนะ
มาซูมชัดๆชาววันศุกร์ไม่ต้องอิจฉาชาววันพฤหัส
มีเป็นของตัวเอง
Act of Pentacle ถามคำถามว่าจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่โชคลาภไหมไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบเดียวที่ระบุเฉพาะเลยใครที่เคยดูดวงกับผมจะทราบดีถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นปั๊บคุณมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ 99.99% คุณซื้อเลย
คุณธัญรัตน์เราย้ายวันผิดซะแล้ว
ถึงคุณจะไม่ lucky ในเรื่องของความรัก แต่เรื่องโชคลาภคุณมาแน่
อ่า
คำถามที่ผมถามเมื่อกี้นะ ถามว่าชาววันศุกร์จะมีโชคลาภไหม
ครับ
ไพ่ใบนี้หลับตาจับนะอาจารย์ผมไม่รู้หรอกว่าไพ่อะไรจะออกมา
อ๋อ ไม่ดูใบอื่นเลยตอนนี้
ไพ่ใบนี้ผมบอกเลยนะ ยินดีกับชาววันศุกร์นะพฤหัสกับศุกร์ตั้งหน้าตั้งตารอ
ค่ะ ครับ
รีบสวดมนต์และรีบนอน
อ่า
ฝันอะไรก็รีบด่วนเลย
นะจดไว้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือซื้อเผื่อผมด้วยนะฮะ
เห็นไหมแหกอิ่วเลยไหมวันศุกร์รวยๆยินดีด้วยนะคุณหนิง โชคดีจังเลยยินดีด้วยนะ
ยินดีนะครับ
ชาววันอังคารเดี๋ยวรอนะครับ ตอนนี้พุธพฤหัสตอนนี้ชาววันศุกร์ชาววันศุกร์ขอแสดงความยินดีด้วย ไม่ต้องไปพูดถึงไพ่ใบอื่นเลย
ไม่ดูเลย อ้าว
ต่อให้คุณหนักใจกังวลใจคิดไม่ตก
สุดท้ายมันตอบว่าถูกหวยมันจะเป็นอะไรได้ใช่ไหม
นะ เพราะเราถามเรื่องหวย
เออ
เรื่องโชคลาภ
แล้วมันมี Act of Cup ด้วย
ไพ่ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วยและคุ้มครองคุณ
อ่า
Act of Cup สัญญาณของเขาว่าข่าวดี และที่สำคัญเราถามว่าอะไรจะมีโชคลาภเรื่องเงินทอง ซูมครับ ทีมงาน
อ่า
capture เลย capture ไว้เลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์16 นี้ส่งข่าวกันด้วยถ้าใครถูกขอแค่คุณนะไปทำบุญทำทาน
ส่งมาด้วยส่งมาด้วย
ผมขอเพียงแค่นี้ ผมจะ happy มาก
คน
แล้วคุณก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรมันเป็นบุญของคุณที่คุณได้ แล้วคุณได้ตอบแทนสังคมเพียงแค่นั้นผมก็พอ แต่ถ้าคุณไม่ถูกคุณก็ไม่ต้องเสียใจโอกาสหน้ายังมีใหม่
ผมชอบคุณหนิงจังเลยสลัดผู้ความรวยมาค่ะ
ฉะนั้น
<laughs> ต้องสลัดผู้ซะละโอเคโอเคโอเคคุณหนิง
<laughs> โอเค คุณหญิงลุย ลุยเลยนะครับ มา
คุณหนิงนี่แหมคุณหนิงมหาชัยนี่ใจเด็ดจริงๆนะอ่า
นะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ เพจ IG TikTok ช่อง YouTube นะครับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ สามารถที่เดี๋ยวทางทีมงานเราก็จะขึ้นจอนะครับ สามารถที่จะดูหรือว่าติดต่อมาดูดวงส่วนตัว คุณไม่จำเป็นต้องเดินทางมาเจอผมนะครับสามารถ
เพราะถึงเดินทางมานะครับก็ไม่ได้จับไพ่อยู่ดีครับ
ก็ไม่ได้จับไพ่อาจารย์หรือใครก็ตามหรือใครที่เวลาที่คุณเห็นหรือเซเลบดาราที่ดูกับผม ต่อให้เขามาเจอตัวผม เขาก็ไม่ได้จับไพ่
ก็ไม่ได้จับไพ่ครับเพราะไพ่ชุดนี้คุณท่านผู้ชมดูนะครับ
ก็ต้องผมเป็นคนจับเอง
ตลอดทั้งรายการผมไม่เคยเอามือไปจับไพ่เลยนะครับ
ไม่ได้จับเลย นะครับฉะนั้นคุณไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลก
นะฮะ
คุณมีสมาธิดีๆ คุณอยู่ในห้อง คุณเตรียมไว้เลยคำถามที่สิ่งที่คุณต้องการจะรู้ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะบอกเอง